ชาแนลแอปเปิลสตอรีรวมหลากหลายเรื่องราวมีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิงกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบอร์สตอรี่วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันเนื่องจากมีชวว่นงบน YouTube ของชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอโดยเขาได้ใส่หัวข้อคลิปว่าเมื่อไรเวียดนามจะแซงหน้าเศรษฐกิจอินโดนีเซียไทยมาเลเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์โดยคลิปนี้แอดมินจะคัดมาเฉพาะเนื้อหาที่ชาวเวียดนามพูดถึงประเทศไทยเท่านั้นและสําหรับท่านใดที่สนใจอย,อยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติมเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คําอธิบายคลิปนี้เช่นเคยโอเคค่ะเพ าฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลยมาเรื่องที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านได้ก,กันเลยได้กล่าวว่าเวียดนามเป็นประเทศที่พัฒนาได้เร็วเมื่อเทียบกับประเทศในแถบอาเซียนและประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เราแข่งขันด้วยและแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถแซงหน้าประเทศไทยได้แต่ในอนาคตเราจะสามารถแซงหน้าประเทศไทยได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าหากเวียดนามมีการทุจริตและการคอรัปชันที่น้อยลงเวียดนามก็จะสร้างตัวและพัฒนาประเทศได้อย่างแข็งแกร่งในเวลาอสัน้นแล้วเราก็จะตามทำประเทศไทยและแสงหน้าประเทศไทยและประเทศอื่นๆด้วยความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าชาวต่างชาติจํานวนมากชื่นชมเวียดนามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่าเวียดนามได้สร้างรีสอร์ทที่หรูหราและสวยงามมากมายความเป็นมืออาชีพของเจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวร้านอาหารและบาร์ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเศรษฐกิจของเวียดนามค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆ ความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่าเราจะสู้ไทยไม่ได้คราบใดที่เรายังมีปัญหามากมายไม่ว่าจะในเรื่องของของเสียบรภาวะสิ่งแวดล้อมผลิตภัณฑ์แรงงานและระบบอัตโนมัติในการผลิตเวียดนามควรทำทุกอย่างให้ดีกว่านี้ ความคิดเห็นหัดต่อมากล่าวว่าลองใช้ GDP ต่อหัวของเวียดนามปรับปรุงวิถีชีวิตและการจราจรของเวียดนามและปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้าและเฟื่องฟูงมากขึ้นประเทศเวียดนามอีกในกี่ปีข้างหน้าค่า GDP ต่อหัวก็จะแซงหน้าประเทศไทยได้อย่างแน่นอนความคิดเห็นถัดต่อมากล่าวว่าในอนาคต GDP ของเวียดนามจะเติบโตแบบทวีคูณ ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าดูจากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ทางการค้าของเวียดนามแล้วการออกนอกบ้านสะดวกกว่าไทยมากและสถาบันทางการเมืองที่มั่นคงแข็งแกร่งเชื่อว่าจะพัฒนาได้กว่าไทยแน่นอนความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าเศรษฐกิจไทยส่วนใหญ่ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวถ้าอุตสาหกรรมนี้พันผวน GDP ของไทยก็จะลดลงมากความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าที่ไทยรวยได้ก็เพราะว่าสงครามในเวียดนามไม่ใช่เพราะว่าไทยเก่งอะไรหรอก ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าในสายตาของฉันประเทศไทยไม่เคยดีไปกว่าเวียดนามเลยความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าในชนบทของเวียดนามคุณจะเห็นได้ว่าเราเก้าวหน้าไปเร็วแค่ไหนในด้านคุณภาพชีวิตความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าสิ่งที่แน่นอนก็คือในเรื่องของตัวเลขประเทศไทยนั้นดีกว่าเวียดนามแต่ว่าคนไทยนั้นไม่ได้มีมาตรฐานการครองชีพสูงเหมือนกับเวียดนามเพราะว่าพวกเขาถูกครอบงำโดยคนจีน ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเวียดนามส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในทางกลับกันสหรัฐได้สนับสนุนเวียดนามอย่างเข้มแข็งเป็นอิสระและบางครั้งเพื่อให้สามารถต้านทานการผูกขาดของจีนในทะเลตะวันออกได้ซึ่งเป็นผลประโยชน์ต่อผลประโยชน์ทั่วโกของสหรัฐความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่านักลงทุนไทยได้ซื้อกิจาการของเวียดนามทั้งหมดและสินค้าย,ยังจำหน่ายทั่วอาเซียนประเทศไทยผลิตทั้งยานเกราะ เรือรบและรถบัสไฟฟ้าและยังมีทองคําสํารองระหว่างประเทศมากเป็นอันดับที่12ของโลกประเทศไทยก้าวหน้ากว่าเวียดนามของเรามาก ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าสินค้าเวียดนามมีการส่งออกถึง90%มาจากบริษัทต่างประเทศและบริษัทในประเทศมีมูลค่าการส่งออกเพียงประมาณ10%เท่านั้นมีเพียงแค่บริษัทซัมซุงของเกาหลีเท่านั้นที่มีสัสดส่วนเกือบ30%ของมูลค่าการส่งออกในขณะที่ประเทศไทยมีบริษัทขนาดใหญ่ระดับประเทศขนาดใหญ่หลายแสนล้านเหรียญสหรัฐซึ่งก็ไม่แปลกที่เศรษฐกิจของพวกเขาจะโตกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวาว่าเวียดนามกำลังเล่นกับรัสเซียก็สงครามความบาดจีนหมดโควิดแล้วลูกค้าเราก็หมดน้ำมันเราก็หมดหมดสิ้นทุกอย่างแล้วจริงๆความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าฉันเคยไปประเทศไทยและฟิลิปปินส์และพบว่าการใช้ชีวิตและการบริโภคของผู้คนเทียบไม่ได้กับเวียดนามคนเวียดนามใช้ใจ่ายสบายกว่ามาก ความคิดเห็นทัดต่อมากล่าวว่าไทยรวยเนื่องจากใช้ประโยชน์จากสงครามในเวียดนามและบางประเทศชั้นนําในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และร่ารวยขึ้นเพราะว่าพวกเขาได้รับเงินทุนบางส่วนจากสหรัฐอเมริกาและตะวันตกเพื่อทําสงครามในเวียดนาม ความคิดเห็นถานต่อมากล่าวว่าฉันยังเชื่อในระบบเศรษฐกิจของเวียดนามว่าจะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเนินเขาและภูเขาไม่โล่งแต่ปกคลุมด้วยต้นไม้ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงดังนั้นอีก5ปีครัวเรือนของเราก็จะมีเงินแสนล้านเศรษฐกิจของเวียดนามก็จะมั่งคั่งแข็งแกรงและตามทางประเทศที่พัฒนาแล้วโฮจิมินของพวกเราก็จะยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าการผลิตเวียดนามส่งออกยุโรปและอเมริกาได้ง่ายแต่การผลิตในประเทศไทยส่งออกเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนื่องจากเวียดนามมีข้อตกลงระดับโลกมากกว่าไทยความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าเวียดนามของเรากำลังฟื้นฟูทางเศรษฐกิจอยู่ในขณะนี้ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าเราชาวเวียดนามต้องมองเกาหลีและญี่ปุ่นเพื่อลุกขึ้นสู้ไม่ใช่มองไทยความคิดเห็นขั้นต่อมากันได้เข้ามากล่าบเพียงสั้นๆว่าเวียดนามช้าแต่ชัว ความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่าสาเหตุที่ไทยหยุดพัฒนาเนื่องจากการเมืองไทยไม่นิ่งความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่าความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องมีการทบทวนประเทศไทยยังคงอยู่ข้างหน้าและมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เวียดนามต้องเรียนรู้ความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่าการพัฒนาของประเทศไทยนั้นดีกว่าเวียดนามในหลายๆด้านและนี่ก็คือเรื่องจริง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยมีกลุ่มการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่มากแต่เวียดนามไม่มีสิ่งนั้นอย่าง CP และเซนทันรูปและความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่าเศร,รษฐกิจเวียดนามจะแซงหน้าไทยทั้งบนกระดาษและตัวเลขใน5ปีถ้าคำนวณใหม่เศร,รษฐกิจของเวียดนามแซงหน้าไทยเปน,นานแล้ว และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่เราได้หยิบยกเอาคอมเมนต์บางส่วนนามาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกันไม่สามารถเมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ